น้ำผึ้งมะนาวโซดาหนึ่งแก้วครับ
เวลาทานมะนาวโซดาที่สวนลุงรินนะคะ มันจะแยกชั้นระหว่างมะนาวกับโซดานะคะ เพราะฉะนั้นเวลากินเราจะมี texture ในการกินแบบนี้เลยค่ะ ดูดจากด้านล่างก่อน จากนั้นเราก็ชักหลอดขึ้น เดี๋ยวแอมจะทำให้ดูนะคะ ได้ความเปรี้ยวความหวานจากมะนาวน้ำผึ้ง แล้วก็ความซ่าจากโซดาที่แยกชั้นกัน มาสวนลุงรินอย่าพลาดเมนูนี้ค่ะ signature เลย